โรงเรียนราชวิทยาติมิงจัดกิจกรรมวันตรุษจีนประจำปี 2559 องค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์จัดงานสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีปีใหม่ อิวเมียน โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือและเนตรนารี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ รองนายกเทศมนตรีลงพื้นที่ตรวจสอบรางระบายน้ำที่มีปัญหาร้องเรียนในชุมชนสองแควสองค่ะ หลังได้รับการร้องเรียนตามสื่อต่างๆเกี่ยวกับการก่อสร้างรางระบายน้ำตามโครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนตำบลละ 5 ล้าน ทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมนายประสานสร้อยตะคุหัวหน้าฝ่ายแบบแผนและเจ้าหน้าที่พนักงานกองช่างลงพื้นที่ตรวจสอบรางระบายบริเวณถนนชุมชนสองแควสองถึงตำบลแม่ปะตามที่ทางชุมชนได้ของงบประมาณมาก่อสร้างรางระบายน้ำป้องกันเหตุน้ำท่วมขังภายในชุมชนโดยทางนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีได้ตรวจสอบพร้อมชี้แจงถึงการของงบจากโครงการส่งเสริมความเป็นอยู่ของประชาชนตำบลละ 5 ล้านบาทมาใช้ในโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังทั้ง 9 โครงการโดยแบ่งงบประมาณ 5 ล้านบาทไปบริหารจัดการทั้ง 9 โครงการ
วันนี้นะครับได้รับมอบหมายจากท่าน ดร.เทิดเกียรติ ทินสรนันท์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดนะครับได้ออกพื้นที่ดูการก่อสร้างโครงการตำบลละ 5 ล้านของนครแม่สอดนะครับ ซึ่งในโครงการลำรางที่ชุมชนสองแควนี้ได้รับนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตำบลละ 5 ล้านนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย5 ล้านนี้มี 9 โครงการด้วยกันนะครับ เรากระจายทั่วใน เขตเทศบาลนครแม่สอดของเรานะครับ เพราะวันนี้ที่ได้ออกมาดูพื้นที่การก่อสร้าง ซึ่ง มีการร้องเรียนขึ้นไปนะครับว่าการก่อสร้างนั้นถูกแบบไหมนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามแบบที่ทางเทศบาลได้ออกแบบไว้ไหมครับ ก็วันนี้ได้ออกมาดูแล้วนะครับว่าที่ เราเข้าออกมาดูเนี่ยพร้อมทั้งช่างแบบแผน แล้วก็หัวหน้างาน ซึ่งได้ออกมาดูแลแล้วนะครับ ทางผู้รับจ้างผู้ก่อสร้างนั้นนะครับ ก็ได้ทำตามแบบของโครงการเขานะครับ ก็ในส่วนนี้เราก็ได้ออกมาดูแลนะครับว่าที่มองดูแล้วก็ไม่น่าจะผิดแบบนะครับ ก็ฝากทางที่ผู้ร้องเรียนนะครับ ว่าตรงไหนที่ต้องการให้เราแก้ไขหรือว่ามีการพัฒนานะครับ เราจะได้คุยกับผู้รับเหมาหรือว่าผู้ก่อสร้างนะครับ ว่าจะให้เขาทำถูกต้องตามแบบแปลนที่ทางเทศบาลได้ออกแบบแปลนในการก่อสร้าง ลำรางของชุมชนสองแควนะครับ ครับในโครงการตำบลละ5 ล้านของเทศบาลนครแม่สอดนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับ ก็ไม่ว่าโครงการสร้างฝายที่ชุมชนลุ่มแรงก็ดี ลอกลำห้วยก็ดีนะครับ หรือว่าวางท่อระบายน้ำนะครับ ทั้งหมดนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็เราจะได้สร้างช่วยกันสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดของเรานะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดนะครับ ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ ตรงไหนที่มันดูแล้วการก่อสร้างไม่สมบูรณ์ไม่ดีนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ถูกแบบถูกแปลนนะครับ ก็ขอให้แจ้งมาทางเทศบาลนครแม่สอดนะครับ ซึ่งเราจะออกไปดูแลนะครับ เพื่อให้มันถูกต้องตามแบบแปลนที่เราได้ออกไว้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับท้องถิ่นนะครับ เป็นประโยชน์กับ ทางส่วนราชการนะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดด้วยนะครับ
เทศบาลนครแม่สอด ประชุมหารือปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่วัดบุญญาวาสค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีนายชาตรีสุขารมปลัดเทศบาลนายอัศวินเกตแก้วผู้อำนวยการกองช่างเข้าประชุมหารือร่วมกับนายสุทธิพงษ์ผ่องจิตรองผู้อำนวยการแขวงการทางตากที่2แม่สอดฝ่ายวิศวกรรมและนายภูวนัทธานาแซงตัวแทนฝ่ายห้างสรรพสินค้าโรบินสันแม่สอดร่วมกันประชุมหารือในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังอย่างยั่งยืนในบริเวณวัดบุญญาวาสชุมชนบ้านเหนือสามัคคีชุมชนสันต้นปินเขตเทศบาลนครแม่สอดปัญหาน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่ทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มีความห่วงใยและตระหนักถึงความเดือดร้อนของชาวบ้านในแต่ละชุมชนโดยได้นำตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมหารือในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังดังกล่าว โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือและเนตรนารีค่ะ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงไฟฟ้าพลังน้ำ ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด คณะครูฝ่ายกิจกรรมโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ประจำปีการศึกษา 2558 โดยนายชัยรัตน์ ยศบันเทิง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมเข้าค่ายในครั้งนี้ โดยมีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 327 คน และครูพี่เลี้ยง 21 ท่าน เข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีในครั้งนี้ การจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีครั้งนี้ เพื่อเป็นการฝึกอบรมให้ลูกเสือเนตรนารี ได้รู้จักมีคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อฝึกให้ลูกเสือเนตรนารี มีความรัก ความสามัคคี ความอดทน และมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหมู่คณะ เพื่อฝึกให้ลูกเสือเนตรนารี รู้จักการทำงานและอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีกฎระเบียบวินัย และเพื่อมุ่งเน้นหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีคุณภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์จัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่อิ๋วเมี่ยน ประจำปี 2559 ค่ะ ณ บ้านร่มเกล้าสหมิตร หมู่ 5 ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นายชัยวุฒิบรรณวัฒน์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ อิ๋วเมี่ยน ประจำปี 2559 โดยมี นายสมพงษ์ พงษ์เจริญ องค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรม ประเพณีปีใหม่อิ๋วเมี่ยน ให้เป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไป เพื่อให้เกิดความรู้รักสามัคคีและหวงแหนในวัฒนธรรมปีใหม่ของชนเผ่าอิ๋วเมี่ยน เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่อิ๋วเมี่ยน ให้คงอยู่และถ่ายทอดไปยังลูกหลานสืบไป
ส่วนมิงนายตังต้มเนียนเปียมา บ้านมาเหี่ยวต้องจา ไม่ยาไม่จูจะเพ มันปวงไม่แก่งเจ้าเฮ ส่วนมิงนายตางก็โยมัวต่อ
โรงเรียนราชวิทยาติมิงจัดกิจกรรมวันตรุษจีนประจำปี 2559 ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนราชวิทยาติมิงเขตเทศบาลนครแม่สอด ฝ่ายภาษาจีนโรงเรียนราชวิทยาติมิงได้จัดกิจกรรมตรุษจีนประจำปี 2559 ขึ้น โดยกิจกรรมภายในงาน ดร.สุชาติตรีรัตน์วัฒนาในฐานะประธานแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลศาลเจ้าปุงเท่ากงแม่สอด ดร.สุชาติจึงกิจรุ่งโรจน์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวรแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลและนายปณิธิตั้งผาติประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนราชวิทยาได้ร่วมกันอวยพรปีใหม่ให้กับคณะครูและนักเรียนในระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 พร้อมด้วยผู้ปกครองนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 300 คน กิจกรรมในครั้งนี้มีการนำคณะสิงโตมาแห่เพื่อความบันเทิงและส่งเสริมประเพณีชาวไทยเชื้อสายจีนและได้มีการมอบรางวัลเกียรติบัตรให้กับคณะครูเหล่าซือที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันภาษาจีนมีการแสดงของนักเรียนระดับชั้นต่างๆซึ่งโรงเรียนราชวิทยาติมิงอยู่ในความอุปถัมภ์ของแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลตรุษจีนเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นอย่างมากมีการเฉลิมฉลองทั่วโลกโดยเฉพาะชุมชนขนาดใหญ่ของคนเชื้อสายจีนจึงมีการหยุดเรียนหยุดงานเป็นเวลายาวสำหรับวันนี้ทางคณะแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลและคณะครูได้นำอั่งเปาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันตรุษจีนมอบให้แก่คณะสิงโตคณะนักเรียนในการแสดงต่างๆอีกด้วย หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com ดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจากลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ